วันนี้จะมางานปิดทอง ฝังลูกนิมิตนะครับ วัดเขาน้ำซับ จอดรถแล้วก็ เดินมา ทางนี้เลยนะครับ รถเยอะมาก
บุญทำกุศลเนี่ย
ถึงแล้วนะครับ
มีครบทุกบุญ
วัด เขาน้ำซับ
ก็ขอเจริญพรแล้วก็เจริญศรัทธาด้านนี้นะนะโยมนะ
สิทธิ ราม
เออมีบุญกุศลเป็นผ้าป่ามหามงคลเป็นผ้าป่ารอยฟ้านี่ตรงนี้เราก็มีจ้ะ
เห็นไหมครับ คนเยอะมาก
อ่ารอยฟ้าเลยนะคุณโยมแม่มาทางนี้ลูกสาวชวนมาใกล้ๆเลยจ้ะเออนั่นแหละนะ ลูกสาวใจบุญชวนคุณแม่มาสร้าง กุศลเชิญเลยจ้ะอาสาธุนะ อนุโมทนาค่อยๆเลยสาธุอายุมั่นขวัญยืนนะโอ้โหดีจังเลยนี่
อันนี้นะ
ดีเลยก็เรียกว่าตอบแทน
มีป้าย
อ่าเดี๋ยวทำบุญก่อนนะสาธุจ้ะ เออดีจังเลย อนุโมทนาสาธุเลยลูกสาวใจบุญ
คนเยอะมากมาก
ลูกสาวใจบุญลูกสาวใจดีชวนคุณแม่มา ปิด
เนี่ยครับ
ผ้าป่ามหามงคลผ้าป่ารอยฟ้านะเดี๋ยวจะทาไว้นะ
บรรยากาศ ด้านใน วันนี้วันตรุษจีนด้วยนะครับผม
เออเป็นผ้าป่ารอยฟ้า
สิบ กุมภาหกเจ็ด
สาธุ ตรงนี้เลยจ้ะนะ
คนก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะครับ
เออผ้าป่ารอยฟ้าสู่สวงสวรรค์แดนเทพแดนธรรมนะ
เดี๋ยวไป หาที่ที่เขา
อรุณลอยละรุ่งที่สวายขึ้นเลยรู้สวรรค์ชั้นตะวันตกนะโยม
นี่กันนะ
จะไปเจอพระอินทร์
ก็จะมามีการมา
นะ ได้เจอพระพรหมเทพอะไรอยู่ตรงนั้น
ร้อยเข็ม
เพราะฉะนั้นก่อนที่โมทนาทางสถาน
เขียนชื่อ
เดี๋ยวกองอำนวยการ
จุดนี้เป็นจุดร้อยเข็มนะครับ คือไซใหญ่ รับเงินรับทองนะครับ เราก็ ใส่เป็นดักเงินดักทอง
เออนะ
ขายของครับ
ตังเป็นแสนนะ นะตังของ
เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ก่อนนะครับ
เยอะนะ
ดอกไม้อยู่ฝั่งนี้
เราก็ให้เขาไปทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่าเราต้องการที่จะใช้โทรศัพท์เราก็ต้องเติมเจ้าของโทรศัพท์มีไม่กี่คนนะแต่ทำไมมีเงินเยอะจังเพราะเขาสร้างบุญไว้มากนะโยมนะอ่ะมาอีกหนึ่งร้อยนะ อ่ะ ใส่บาตรลูกใหญ่นะเออนั่นแหละ
วันนี้ก็จะ ใส่ชุดจีนๆกันหน่อยนะ
ทั่วโลก ต่างประเทศคุยกันได้ก็โทรศัพท์นี่ยังไง
เราก็
เออสามารถคุยกันได้ก็เพราะโทรศัพท์ทุกวันนี่แหละ
ไปหยอด
เออเราเติมไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็มหรอกโยมนะ
ก็ เอาชุดนี้ใช่ไหมครับ
ประชาชนทั้งโลกเติมไม่เต็ม ไม่เต็มเพราะอะไรเพราะว่า เงินจะเข้าไปตรงนั้นเป็นแสนแสนล้านก็ไม่เป็นไร
ได้มาแล้วนะครับ
ไม่เต็มโยมนะ
นี่นะครับแล้วก็
เออแต่บางคนไม่มี
เรือเรือ
นั่นแหละผู้ที่ทำบุญมามากจะมีทรัพย์สมบัติมาก
พระคุณเจ้า
เออ
อันนี้บาทใหญ่
ออกพระให้หนึ่งองค์นะโยมนะ นี่แหละอาสาธุ ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้คุณโยมตรงนี้ก่อน เออยี่สิบบาทก็คุ้มค่า เออแต่ถ้าหนึ่งร้อยบาทหลวงพ่อมอบพระ
นะอาญาติโยมขา
เนี่ยครับบรรยากาศ
ด้านนี้เลยจ้ะนะมาด้านในเลยที่อยู่ด้านนอกบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะบูชาธูปเทียนทอง
เอออีกหนึ่งร้อยสาธุ
ก็จะมี
นี่แหละ เพราะว่า
บูชาปักเทียนทองด้านนี้เลยลูกมาด้านนี้เลยตรงนี้ก็ได้เป็นหน้าดูกันนะลูกมา
เดี๋ยวเราไป
ตักได้เลยเอาปักกระถูกที่นะปักกระถูกที่เป็นหอทุกวันเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ลูกเรียกพ่อไม่ขานไม่รับเลย
นั่งเขียนกัน เราก็จะ เขียนตรงนี้
ตัวเธอเนี่ยเรียกพ่อตรงนี้พ่อเขาจะโมทนาบุญทองคุณตรงนั้นตรงนี้
อืมปากกา
เรียกชื่อพ่อไม่ถูกพ่อไม่ขานรับเรานะเออปักกระถูกที่ถูกทาง
เราจะเขียนชื่อ
เรียกชื่อพ่อถูกพ่อที่ขานรับเราเออทองทองคือพ่อเงินคือแม่ใช่ลูก
ลงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี มีเข็ม
เนี่ยสีทองเลยไหนเรียกมีทองเห็นไหมเป็นทองเออเนี่ยปักพ่อแล้วก็เรียกเรียกเรียกแม่เรียกชื่อพ่อท่านก็ไม่ขานรับนะเออเราก็บุญไอสง
เนี่ยครับ
นี้ก่อน กราบพระด้านนี้ลูกหลานจะลูกหลานไม่เข้าใจ โยมมี ได้เข็มดินสอ แผ่นทองเอาขึ้นไปเลยเจ้าค่ะ
รอยเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็มาไหว้พระนะครับ ตรงนี้นะครับ เราไปฝั่งโน้นดีกว่า
ขอเจริญพร ปิดทอง แล้วโยมปิดทองแล้วเดินออกมาโยมจะลืมนะ โน่นเลยเติมน้ำมันตะเกียง น้ำมันดวงประทีปก่อน ทำน้ำมันดวงประทีปก่อนโยมไปไปใครมาก็เติมน้ำมันดวงประทีปเพื่อความเจริญ เพื่อความเจริญเพื่อความสว่างสว่างไสว ของ
ที่ว่าไม่ได้มีเจ้าภาพนะพระทำมาไม่ได้เป็นเจ้าภาพ
พินิจกรรมสาธุรูปนังมันอินิเดินแล้ววันนี้ที่เดินเข้ามาเข้ามา
ไม่ได้มีส่วน ในโบสถ์หลังนี้นะโยมตามกำลังศรัทธาโยมนะตามกำลังศรัทธาอธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะข้าพเจ้านะขอร่วมนะสร้างอุโบสถหลังนี้ทั้งหลังนะโยมนะทั้งหลังเลยนะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะพ้นเสนียดจังไรให้จงพินาศสันติเจริญร่ำรวยด้วยนะโมพุทธายะเนี่ยอธิษฐานใจหน้าโบสถ์โยมนะข้าพเจ้าเนี่ยนะด้วยเอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลตัวเอง
ตั้งหน้า ทาง
นะโยมนะที่มีความประสงค์อยากจะทำบุญกระเบื้องงูหิมาสักแผ่นหนึ่ง สามารถเดินเข้ามาได้เลยนะตอนนี้ตอนนี้ว่างแล้วนะตอนนี้พอจะมี พื้นที่ว่างแล้วนิดหน่อยแล้ว นะก็จะสามารถเดินเข้ามาทำได้ แต่ถ้าหากว่าโยมอยากจะเป็นปิดทองลูกชีวีเราก็จะสดชื่นทุกคืนวัน ปิดลูกที่หนึ่ง ลูกเอกสดสำริดแล้วเราก็มาปิดลูกที่สองสนองขาน เป็นอยู่หน้าโบสถ์ลูกกลางอลังการทุกสถานต้องอยู่ที่บูรพานี่แหละที่อาตมาภาพมองในที่โยมมองเห็นหน้า
นะครับ อันนี้ลูกที่หนึ่งนะครับ เป็นลูกนิมิต ไป ปิดข้างนอก
สาธุสาธุ
นี่ลูกที่สองนะครับ
อ้าวโยมโยมที่กำลังเดินตรงมาที่นี่
ลูกที่สาม
นะโยมที่เดินมาใหม่มาจากด้านนอกเดินเข้ามาแล้วก็ตรงขึ้น บนอุโบสถเลยนะโยมนะตอนนี้อุโบสถด้านบนก็รู้สึกว่าจะมีเวลามีพื้นที่ว่างให้เข้าไปแล้ว
ทำบุญปีเกิดรับปีมังกรทอง
มีพอจะมีที่ว่างให้แล้ว
อ่าทำบุญปีเกิด
นะก็โยมก็คงจะสะดวกแล้วไม่ต้องไปเบียดกันแล้ว
ปีมังกรทองเอาโชคไอ้ชัยนะโยมนะ
แต่ถ้าหากว่าคุณโยมปิดทองลูกนิมิต
อ่าทำบุญปีเกิดรับปีมังกรทองเอาโชคไอ้ชัยนะปีใหม่นะ
ลูกเอกลูกที่หนึ่งในโบสถ์เสร็จแล้วโยมมาปิดทอง
สี่ห้า
อ่ามังกรทองอ่าคนจีนปีมังกรทองเอาทำบุญปีเกิด
จะนำ ผลเจริญ
หก
จะนั่งอยู่
รับปีมังกรทองหน้านี้ได้เลยค่ะทำบุญปีเกิด
ความสุขทุกข์ไม่มี พ่อแม่นับวันจะแก่เท่าจะเลี้ยงเจ้าอย่างเดียวนั้นอย่าไป มันมาสร้างบุญสร้างกุศลใส่ตนเอาไว้ เอออธิษฐานเอานะจ๊ะ ทำบุญแวะมาทางด้านทางด้านนี้บาทเดียวก็เป็นบุญทำบุญลงศพเนาะเหรียญลงศพและไม่อธิษฐาน
ความเจ็บด้วยความได้
นี่แหละบ้านหลังสุดท้ายของเราพวกเรา
สิ่งที่มั่งมีสุข เจริญรุ่งเจริญเมืองเจริญศรีพิพัฒน์มงคลสัพพะเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพคานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
ทำไมตรงนี้หนังไปไม่ถึงพระนะ ไอ้กันนี่แก
ครับ
คน